ถ้าเธอชอบคนแสนดีโทษทีฉัน
ใครบอกว่าแม่แอฟไม่แซ่บดูคลิปนี้แล้วจะรู้เลย เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งสวยเก่งและแถมสตรองสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณแม่แอฟ ทักษอร แม้จะเจอดราม่าไม่เหมาะสมกับการเป็นพิธีกรรายการ 3 แซ่บเพราะแม่ยังแซ่บไม่พอ งานนี้แม่แอฟก็ออกมาเปิดใจเคลียร์เรื่องนี้ว่า มันขึ้นอยู่กับคนที่จะตีความหมายแซ่บในรูปแบบไหน แต่ว่าการที่เราได้คุยกับเจ้าของรายการ เขาบอกได้ว่า character แบบเรามันเป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่เลือกเรา เราก็น้อมรับที่ผ่านมาก็พยายามทำให้เต็มที่ตอบโจทย์ความแซ่บในรูปแบบของเรา ล่าสุดในอินสตาแกรมของโพลิพัทก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารักของคุณแม่แอฟดาว TikTok คนใหม่ จัดคลิปแรกที่ทำเอาแฟนๆอึ้งตาแตกกันเลยล่ะค่ะ ถูกอกถูกใจลุคนี้ของแม่กันสุดๆ ไม่คิดว่าแม่จะยอมทำ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าฉีกลุคแม่แอฟจริงๆ เพราะอะไรแบบนี้ไม่เคยที่จะได้เห็นกันบ่อยๆแน่นอน
ถ้าเธอชอบคนแสนดีโทษทีฉันแสนสวยกว่าซ่า
ทำเอาคอมเมนต์กระหึ่มทีเดียว และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ